สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับคลิปนี้เราจะมาแจ้งข่าวผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่อายุเกิน 60 ปีทุกท่าน จะได้รับเงินสดโอนเข้าบัญชีโดยตรงสูงสุด 1,000 บาท ก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้เคยพูดคุยกันไว้แล้วครั้งหนึ่งเกี่ยวกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเดือนละ 50 บาทและ 100 บาท ซึ่งสำหรับคนที่ได้รับอยู่เดิมนะคะ ที่ค่าใช้จ่ายเดือนละ 300 ก็จะได้รับเดือนละ 100 บาท ส่วนคนที่ได้รับอยู่เดือนละ 200 บาท ก็จะได้รับเดือนละ 50 บาท ซึ่งเงินตรงนี้นะคะได้เคยจ่ายมาแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วแต่ว่ามีการหยุดจ่ายไปนะคะ มีการยกเลิกไปอยู่ช่วงนึง แต่ในปีนี้จะมีการจ่ายย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ซึ่งนับมาตั้งแต่เดือนที่เราไม่ได้เงินตรงนี้กันมาก็รวมระยะเวลา 10 เดือนที่เขาหยุดจ่ายไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยจะมาจ่ายเงินตรงนี้ให้เราโดยจ่ายย้อนหลังเป็นเงินสดก้อนเดียวทีเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีก็จะได้ย้อนหลังนั่นก็คือคนที่เคยได้รับเดือนละ 100 บาท ก็จะได้รับ 1,000 บาทก็คือ 100 คูณ 10 เดือนนะคะ ส่วนคนที่ได้อยู่เดือนละ 50 บาทก็จะได้เป็น 500 บาทก็คือ 50 บาทคูณ 10 เดือนเหมือนกัน โดยเงินจะเข้าให้รวดเดียวทีเดียวเลยนะคะ ในวันที่ 3 กันยายน ดังนั้นใครที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุอยู่ ก็อย่าลืมนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเป็นเงินสดได้เลยนะคะ ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ในวันที่ 3 กันยายนนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ว่างไปในช่วงนี้ยังไม่สะดวกที่จะออกไปในช่วงนี้ เงินจำนวนนี้สามารถเก็บไว้ก่อนได้นะคะ เงินจะยังคงอยู่ในบัตรไม่สูญหายไปไหน ก็คือสามารถเริ่มกดได้วันที่ 3 กันยายนนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เลยฝากประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวให้กับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนทั่วประเทศนะคะว่า สามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย 500 บาทและ 1,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าเราเคยได้อยู่เท่าไหร่ก็ได้ในอัตราเดิมนะคะ เริ่มวันที่ 3 กันยายนนะคะ อย่าลืมช่วยประชาสัมพันธ์ออกไปกันด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ